เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะ กับคดีที่ยืดเยื้อมานานถึง สอง ปี ระหว่างฟิล์มรัฐภูมิกับคุณระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์นะคะ นายกสมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุขค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ วันนี้ก็จบลงด้วยดีทั้งสองฝ่ายค่ะ
ยืนยันด้วยภาพว่าทุกอย่างจบลงด้วยดีแล้วล่ะค่ะสำหรับคดีหมิ่นประมาทที่ฟิล์มรัฐภูมิเป็นโจทยื่นฟ้องนางระเบียบรัฐพงษ์พาณิชย์นายกสมาคมเสริมสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเป็นสุขกรณีที่นางระเบียบรัฐเคยวิพากษ์วิจารณ์ถึงความสัมพันธ์ของฟิล์มกับแอนนี่บรูคจนทำให้หนุ่มฟิล์มเสียหายและต้องฟ้องร้องเป็นคดีกันมาเกือบสองปีค่ะโดยวันนี้ศาลได้เสนอให้คู่ความเจรจาไกล่เกลี่ยก่อนถึงชั้นพิจารณาคดีซึ่งฟิล์มรัฐภูมิและระเบียบรัฐได้ใช้เวลาไกล่เกลี่ยต่อหน้าศาลเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีจึงประนีประนอมยอมความกันได้โดยมีเงื่อนไขเดียวคือให้นางระเบียบรัฐออกหนังสือแถลงการขอโทษฟิล์มรัฐภูมิและครอบครัวจำนวน ห้าสิบ ชุดเพื่อแจกจ่ายให้สื่อมวลชนค่ะ
ผมก็สบายใจครับคุณแม่สบายใจนะครับ แล้วทุกคนก็คุยกันได้ในทางที่ดีครับ
ไม่ไม่ได้มีอคติอะไรนะคะ ก็ เหมือนกับเป็นการที่ทำทำงาน แต่ว่าข้อมูลเราอาจจะคลาดเคลื่อนนะคะ ก็เลยออกมาเป็นเป็นเรื่องคุณแม่ฟิล์มก็ได้ระบายอะไรให้แม่แดงฟัง เราก็จะมีลูกร่วมกันคือลูกฟิล์ม
ส่วนที่แอนนี่บรูคไปออกรายการยืนยันว่าไม่คิดหนีการดำเนินการถอดชื่อฟิล์มรัฐภูมิออกจากความเป็นพ่อในสูติบัตรของน้องทีคายุเจ้าตัวก็วอนขอให้แอนนี่ทำตามที่พูดสักทีค่ะ
มันยังไม่เลยจุดไหนเลยนะครับ จุดเนี้ย มาถอดออกก่อนนะครับ มาทำตามข้อตกลงกันก่อน อย่าพูดเลยครับว่าให้เด็กเขาตัดสินใจ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันถูกแหละครับ อยู่ดีไปให้เขาตัดสินใจว่าใครเป็นพ่อ ผมว่ามันน่าจะตลกนะครับ ผมรอคอยสิ่งที่มันถูกต้อง แล้วผมก็รอคอยในสิ่งที่คุณทำไว้นะครับ และผมก็ เป็นอีกคนหนึ่งครับ ที่ต้องการความยุติธรรมให้กับตัวเอง และก็เด็กคนนี้ครับ
ด้านแฟนคลับของหนุ่มโตโน่ภาคินคงต้องส่งกำลังใจไปให้หนุ่มคนนี้โดยด่วนเพราะล่าสุดเจ้าตัวก็ป่วยเป็นโรคยอดฮิตของคนดังอย่างเบลพาวซี่โดยโรคปลายประสาทอักเสบเนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นเหตุให้ตาข้างซ้ายกระตุกอย่างต่อเนื่องมากว่าหนึ่งเดือนแล้วล่ะค่ะ
ตอนแรกที่มันรู้สึกมันมันเราก็ไม่เห็นมันมันก็คือกระตุกแต่ว่า คนข้างนอกอะไม่เห็นแต่ว่าตอนนี้มันเห็นถ้ามันกระตุกแล้วมันก็จะเป็นแบบแล้วมันมัน เวลาอยู่ในกล้องมันจะแปลกๆผมคิดว่าไกลหัวใจนะครับผมผมคิดว่า คงไม่ได้เป็นอะไรมาก
ขณะที่นางเอกตาคมพิงกี้สาวิกาก็ยิ้มหน้าบานเมื่อเพื่อนๆนักแสดงจากละครราชินีลูกทุ่งร่วมกันเซอร์ไพรส์วันเกิดอายุครบ ยี่สิบหก ปีงานนี้นอกจากสาวพิงกี้จะเป็นปลื้มกับเค้กก้อนโตแล้วเจ้าตัวก็ยังปลื้มกับกระแสตอบรับของละครมารยาริษยาที่ดีเกินคาดจนทำให้เธอกลับมาอยู่ในตำแหน่งนักแสดงแถวหน้าทางฟรีทีวีได้อย่างเต็มตัวแล้วล่ะค่ะ
ก็ขอบคุณที่มันมันออกมาแล้วมันทุกอย่างมันก็แบบลงตัวค่ะก็ก็ดีใจค่ะ พี่บอยอะคะก็ฝากคำชมมาให้เราให้กำลังใจเราแล้วก็ให้กำลังใจ ทีมงานทุกคนนะคะแค่คำพูดเล็กๆก็คือถือว่าเราก็รู้สึกดีใจแล้วอะค่ะ
ปิดท้ายด้วยคำยืนยันจากปากของสาวแป้งออนจิราที่ออกมาโต้ข่าวเมาส์ที่ว่าเตรียมลั่นระฆังวิวาห์กับผู้กองต้อมในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม ซึ่งตรงกับวันแต่งงานของอดีตคนรักภูริและแอนอลิชาพอดีค่ะ
ไม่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 คงคงคงจะไม่ อะไรขนาดนั้นเห็นเขียนนี่ว่าแบบตัดหน้ากันหรือเปล่าแต่ว่าเรื่องอย่างนี้คงมันคงไม่ใช่เรื่องที่แบบเราจะเอามาแบบอะไรเล่นๆอะเนาะ
และแม้จะมีข่าวลือหนาหูว่าสาวแป้งจะเข้าสู่ประตูวิวาห์ในเดือนตุลาคมนี้ แต่เจ้าตัวยืนยันหนักแน่นว่ายังไม่ถึงเวลาคงต้องปล่อยให้แฟนละครลุ้นกันต่อไปค่ะ